สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วครับยนต์น้อยร้อยลีลา นี่ครับก็สิพ่นสีเหล็กเขาจะไป เฮ็ดโครงหลังคานะครับเราก็สิพ่นสีเหล็กก่อนครับ เหล็กเราก็จะมี สามนิ้ว สามนิ้วคูณนิ้วครึ่ง สี่นิ้วคูณนิ้วครึ่งแล้วก็ สองนิ้วคูณนิ้วครับแล้วก็เสา เสาหน้าสีนะครับเราสิพ่นสีก่อนครับเราจะไปขึ้นโครงหลังคาครับ เดี๋ยวจะได้ให้สุดท้ายเบิ่งอีกทีนึงนะครับ ครับอันนี้เขาก็ห้องพื้นเดียวแล้วครับ นี่ครับห้องพื้น เดี๋ยวเราจะพ่นสีดำครับอันนี้ ครับไม่ครับประตูด้วยครับ ครับผมเราก็พ่นสีดำไปเบิดแล้วครับ เหลือแต่ เอาขึ้นรถครับวันนี้เราก็จะไป เฮ็ดโครงหลังคา นี่ครับเราก็พ่นสีดำไปเบิดแล้วครับเหล็กเรา นะครับ ครับผมก็ถามว่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube ยนต์น้อยร้อยลีลามาเลยครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาผมลงคลิปใหม่ๆ ครับผมเหล็กเข้าหน้างานครับเหล็ก เหล็กเข้าฮอดหน้างานแล้วครับผม ครับเดี๋ยวมาเอาเหล็กลงกันเลยครับ
จะมีโปรตีน
ครับผมอันนี้ก็ มันจะเป็นหน้างานของเราครับเสาเราก็จะตั้งฮอดมุมหันแล้วครับนะครับ ครับเราก็ตั้งเสาไปแล้วสามต้นนะครับนี่ครับ หน้างานเราก็สิลักษณะซ้ำนี่นี่สร้างเดี๋ยวนั่งกินข้าวอยู่บัดนี้
เขาไม่ส่วนครับ
เขาบ่มีซ้อน
ตั้งยาตากันครับ
ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะให้เราสิถ่ายเบิ่งอีกตัวหนึ่งนะครับสวัสดีครับเราก็มาฮอดหน้างานแล้วครับมื้อนี้ครับสร้างอยู่สองคน นี่ครับโครงหลังคาเรา ตอนล่างน้ำครับโครงหลังคาเรานี่ครับ ฝั่งนี้เราขึ้นแล้วแล้วแล้วครับว่าน เราเหลือฝั่งนี้พี่ครับ นี่ครับ ครับผมที่ผมกะ บ่มีหยังหลายครับ ครับผู้มักเบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผู้เบิ่งได้ก็เบิ่ง ผู้เบิ่งบ่ได้ก็เลื่อนผ่านเด้อครับผมกะบ่ได้ว่าหยังครับครับผู้เบิ่งได้ก็เบิ่งกะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube ยนต์น้อยร้อยลีลานะครับเราอยู่กับช่างอยู่สองคน ว้าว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 
ว้าวว้าวว้าวฟังรีวิวแล้วครับ
นี่ครับ เอาไปสิมุ่งแผ่นแล้วครับมื้อนี้
เปิดหน้าก่อนไม่ว่ากระดาษเออเปิดหน้าร้อนๆนั่นพี่อย่าง
เออ อ่า
คนหอเนาะ
เพราะว่าคลิปเฮาอาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งตอนเฮ็ดเด้อครับเฮาเฮ็ดแล้วเฮาค่อยถ่ายครับเพราะว่าเฮาบ่มีขากล้องครับ ครับนี่ครับเราจะเป็นลักษณะจังซี่เดี๋ยวเฮาพาไปเบิ่ง ตอนต่อไปกันเลยนี่ครับงานเฮาคืบหน้าไปหลายเติบแล้วครับ นี่ครับทางนี้เฮาก็สร้างริ้ว ไล่ใส่แปรนะครับนี่ ครับ อันนี้ก็จะเป็น เฮาเบิ่นเหล็กนะครับอันนี้ครับเฮาเบิ่นเหล็ก อันนี้เขาจะเป็นนั่งล่างน้ำครับอันนี้เขาเฮ็ดล่างน้ำอยู่ข้างในนะครับอันนี้ของเราครับ เขากำลังติดตั้งเหล็กใส่รางน้ำนะครับ นะครับ มาเบิ่งกันครับมื้อนี้ว่าสิแล้วบ่แล้ว แล้วบ่สั่งเร็วมื้อนี้ อ่าสั่งเร็วว่าห้าสิบ ห้าสิบครับ ครับเดี๋ยวจังได๋ผมถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ ครับ อันนี้เราก็วางรางน้ำแล้วแล้วครับฝั่งหนึ่งครับ วางรางน้ำเรียบร้อย นี่ครับ ครับเป็นยังไงเดี๋ยวเบิ่งกันอีกทีนึงครับ บ่แล้วสำครับมื้อนี้ นะครับ เหลือ เพราะตัวนี้เขาบ้านเขาบริษัทด้วยครับเขาเอาตามหัวเพราะว่ามันเริ่มมาแนวนี้ครับถ้าคนกว้างกว่าทั้งทีครับ นะครับ ครับผมอันนี้ห้องกับมุง มุงเรียบร้อยครับใช้รางน้ำเรียบร้อยแล้วครับ นี่ทางเร็ว เสื่อมเก็บแล้วครับอันนี้ครับนี่ครับ นี่ครับช่างอยู่เสื่อมเก็บ ครับ ครับ ทางพี่เขาก็มุงเรียบร้อยแล้วครับใส่รางน้ำเรียบร้อย ที่ผมอาจจะบ่ได้เห็นตอนเฮ็ดเด้อครับ หางบซื้อขากล้องอยู่ครับ นี่ครับเสา พื้นที่ครับแคบเฮ็ดกันสองคนคือเก่า
ต้องคนคือเก่า
คือเก่าครับ
แน่นอน
คนคือเก่า ครับถ้ามักก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนำเลยนะครับ ช่อง YouTube ยนน้อยร้อยลีลานะครับอันนี้ครับ สั่งอยู่สองคนที่เราครับ นี่ครับเดี๋ยวจะมีใหม่ปิดทองล่างเลยมั้งครับ ครับเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปครับผมห้องก็ ปิดทองล่างแล้วครับตอนนี้ครับปิดทองแล้ว ทำการโดยสร้างริ้ว
สั่งอยู่
ว้าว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 
ว้าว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 คุณยัง
ครับเราทำการปิดทองล่างเรียบร้อย สุดๆนะครับ ครับเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนแล้วสร้างริ้วเราเก็บสีครับเราเลี้ยวไปแล้วครับ นี่ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าแหล้วครับกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนผมนำเลยด้วยครับ ช่องยนต์น้อยร้อยลีลา นี่ครับคลิปเราก็มีสำนี้ครับครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ